สวัสดีค่ะ ดิฉันนางดวงเดือนปิ่นงาม ผู้นำอชตำบลทาสบเส้า เป็นผู้เข้ารับการประเมินมชช ประเภทผู้นำชุมชนหญิง จากการเข้าร่วมการพัฒนาตามมาตรฐานมชช ดิฉันมีผลการพัฒนาดังนี้ค่ะ
1. ด้านการบริหารตนเองมีการแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่โอกาสและกาลเทศะ มีทักษะในการพูดใช้คำเหมาะสมในแต่ละโอกาส สามารถสื่อสารให้ผู้ฟังเข้าใจได้ง่าย ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเข้าร่วมอบรมในโครงการต่างๆ ของพัฒนาชุมชนอำเภอเช่น โครงการส่งเสริมการออม และพัฒนาทักษะทางการเงิน โครงการส่งเสริมประชาชนเป้าหมายเข้าถึงแหล่งทุน โครงการสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการ ในการร่วมเป็นวิทยากรกระบวนการกลุ่ม ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนาศีลธรรมจารีตประเพณี สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ 2. ด้านการบริหารงาน ได้มีการวางแผนการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภายในตำบลได้แก่การปลูกพืชผักสวนครัว มีกิจกรรมการออมลดรายจ่าย และเพิ่มรายได้ ให้ความรู้ส่งเสริมสร้างอาชีพแก่ประชาชน และมีการทำงานเป็นทีมร่วมกับทีมผู้นำของอำเภอแม่ทา และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการปลูกผักในมูลนิธิพุทธจิตธรรมยานตั้งอยู่ที่บ้านจำตาเหินหมู่ที่ 5 ตำบลทาสบเส้า และส่งเสริมการพัฒนาของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านทาทุ่งยาวหมู่ที่ 11 ตำบลทาสบเส้า และมีส่วนร่วมในกระบวนการแผนชุมชน และแผนพัฒนาตำบล 3. ด้านการบริหารสังคม มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีการปรับตัว เพื่อเข้าสังคมมีความอ่อนน้อมถ่อมตนกับทุกเพศทุกวัยวางตัวอย่างเหมาะสมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นจากการพัฒนาตนเองทำให้มีการพัฒนาตามตัวชี้วัดสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เด็ก และเยาวชนนำไปปฏิบัติตามได้